โรงเรียนวัดป่าแดด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต1 ตั้งอยู่เลขที่ 72 หมู่ 13 ตำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2477 ในบริเวณเนื้อที่ 2 ไร่ 23.8 ตารางวา ปัจจุบันโรงเรียนวัดป่าแดดมีจำนวนเด็กนักเรียน 277 คน ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 10 คน บุคลากรทางการศึกษา จำนวน 5 คน โดยเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิสัยทัศน์ของโรงเรียน พัฒนานวัตกรรม น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่คุณภาพมาตรฐานสถานศึกษาด้วยกระบวนการบริหารอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการ นางกัลยา ทิสิงห์
การขับเคลื่อนนโยบาย สุขาดีมีความสุข โรงเรียนวัดป่าแดดได้มุ่งเน้นพัฒนาโรงเรียนให้เป็นสถานที่ที่มีความสุข ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน โดยใช้รูปแบบ PLC Smile Model ผ่านกระบวนการ PDCA จัดตั้งทีม PLC ให้มีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทั้งครู ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ผ่านกระบวนการ PDCA ดังนี้ 1. สำรวจห้องน้ำ ประเมินห้องน้ำเพื่อรองรับการใช้งาน 2. วางแผนเพื่อปรับปรุง ซ่อมแซม ทาสี ให้สวยงาม และดำเนินการตามแนวทาง 5 ส ดำเนินการปรับปรุง ซ่อมแซม ให้สวยงาม มีช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และการจัดวางสิ่งของต่างๆ ตามแนวทาง 5 ส
เต็มเปี่ยมทุกนาที สุขานี้ทางสุภาพใน กับโปรเจกต์คนนี้ชีวิตดีๆ
4. บูรณาการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ และสรรหาผู้นำในการมอบหน้าที่การตรวจรักษาความสะอาดของห้องน้ำ และ 5 วัดผลและประเมินความพึงพอใจอย่างหลากหลายและต่อเนื่อง เพื่อนำผลไปปรับปรุง ให้สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะให้ดีขึ้น ห้องน้ำโรงเรียนวัดป่าแดด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ สวยงาม พื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกแห้งอยู่ตลอดเวลาปราศจากกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ มีการรักษาความสะอาด สุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมืออย่างเป็นประจำ เกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ โดยให้ดำเนินการอย่างเรียบง่ายประหยัด พอเพียง ทำดี ทำได้ ทำทันที
ทุกคนร่าเริงไม่ต้องกังวลใจ ความปลอดภัยเต็มเปี่ยมทุกนาที สุขานี้ทางสุภาพใน กับโปรเจคนนี้ชีวิตดีๆ
ห้องน้ำที่นี่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมาย ไปดูกันเลย สะดวกสบายนำหนังสือมาอ่านในห้องน้ำก็ยังได้เลยค่ะ ว่าที่นี่เป็นห้องน้ำหรือห้องนอนกันแน่ สะอาดหอมสดชื่น นี่คือภาพบรรยากาศของห้องน้ำโรงเรียนวัดป่าแดดค่ะ